ต่ายน้อยหรรษาตอนที่63โอเค ฉันจะลองนี่ละกัน นี่เบ็ดตกปลา เบ็ดนี่ เอ้ย จะมันให้ได้ดิ นี่ ฉันจะต้องได้ฉันจะต้องได้ ตึ๊กตึ๊กตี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 ดีมันคือเป็ดนี่จะ เอาไก่ซะไปแล้วโอเคแล้วก็ตกไป ตกได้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  นี่ ดึงก่อนดึงก่อน นี่มันกระต่าย โอเคตอนนี้ตาโนสา เฮ้ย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 อย่านี่ เฮ้ยดีดีดีมันโดนสักทีเนี่ย นี่ มันไม่ยอมโดน สักทีนี่ นี่ ดึงดึง อ๋อรู้แหละนายจับไว้ตรงนี้นะโอเค ฉันจะลงไปเก็บเอง ดี ดีแต่ ก็พอดีแล้วฮะ ฮะฮะ ฮะ เมื่อกี้มึงทำอะไรกู อันนี้เลย ลงไป โอ้โหโอ้ว้าวนี่มันน้ำ <laughs>